ขอเชิญท่านผู้ใจบุญ ท่านพุทธศาสนิกชน คนผู้มีศรัทธา มาร่วมกันบำเพ็ญกุศล สร้างศาลาการประเรียนวัดท่าด้วง ซึ่งเป็นศาลาหลังใหม่ที่ คิดริเริ่มจะสร้างขึ้นมาแทนศาลาหลังเก่าที่เป็นไม้ที่ผุพังไป
โอ้คุณยายนั่นเก่งจะเนาะขึ้นไปมัดข้างบนแล้วเนาะคุณยายนั่น
ปัจจุบันหลังใหม่เราจะสร้างเป็นปูนทั้งหมด้
โอ ครับทีนี้
โดยพื้นที่ที่ศาลาที่สร้างขึ้นในพื้นที่สามงานกว่าๆและเป็นศาลาสูง
คุณอ่ะคุณยายขึ้นไปนั่งมัดข้างบนคุณอ่ะ
นะ
เสาศาลา
มีถึงสามชั้น ชั้นแรกสูงสิบเมตร
เออ
ชั้นที่สอง สามเมตร ชั้นที่สาม
เสาศาลาแต่เสาเอกเสาโทก็จะขึ้น
ก็สูง สามเมตร รวมเป็นศาลาหลังนี้ มองภาพรวมเป็นศาลากึ่งหนึ่งเจดีย์กึ่งหนึ่งเป็นภาพรวมว่า นะมองเป็นไกลๆเหมือนศาลามองใกล้ๆเหมือนศาลามองไกลๆเป็นภาพรวมเหมือนเจดีย์ รวมแล้วทั้งหมดสิบหกเมตรความสูงของศาลาทั้งสามชั้น จึงขอประกาศเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทำบุญร่วมสร้างศาลาตามกำลังศรัทธาหรือจะโอนเข้ามาไม่มากมายคนละยี่สิบบาท
ทำน้ำดื่มเอาไว้ให้เขาก็ได้
คนละยี่สิบบาทนะทั่วประเทศหรือหลายๆคนหลายร้อยคนก็อาจจะได้เยอะพอที่จะเป็นค่าแรงช่างเป็นค่าจ่ายให้ค่าปูนค่าเหล็กค่าหินค่าทรายหรือจ่ายค่าหนี้ร้านที่ไปเซ็นมาสร้างศาลาก่อน ก่อนที่เราจะมีพระป่ากฐินมาแต่ละรอบปี ทีนี้นะก็เลยขอโอกาสขออนุญาตทำคลิปนี้ประชาสัมพันธ์ประกาศเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องพุทธศาสนิกชน
ก็หลังใหญ่เด้
มาร่วมกันบำเพ็ญกุศลสร้างศาลาร่วมด้วยช่วยกันนะโยมนะศาลาวัดท่าด้วงชื่อว่าศาลาเสวนามงคลทิปนี
เออ
บริจาคกำลังเงินไม่มากแค่เพียงยี่สิบบาทด้วยใจจริงเราก็ได้บุญกุศลมากมายเช่นเดียวกัน ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องพุทธศาสนิกชนร่วมบริจาคทำบุญสร้างศาลาการประเรียนด้วยกัน เป็นศาลาวัดท่าด้วงนะอยู่ที่ตำบลท่าด้วงอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ หรือสอบถามด้วยเบอร์โทรนี้ที่สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ซึ่งเป็นเบอร์โทรของเจ้าวาดคือเจ้าอธิการบุญเลิศกันตะธโมเจ้าวาดวัดท่าด้วงและเจ้าคณะตำบลท่าด้วงมีเบอร์โทรติดต่อได้ตามที่อยู่บนนะ หน้าคลิปนี้ สามารถติดต่อได้นะ ไม่ต้องเกรงใจและพร้อมที่จะให้คำอธิบายแก่ท่านทั้งหลายขอเชิญพ่อแม่พี่น้องพุทธศาสนิกชนร่วมบริจาคทำบุญสร้างศาลาร่วมกันนะโยมนะ
เท วานังสัทธังสุตวาพรหมปริสัชชาเทวาสัทธมนุสสา เวสุงพระมปริสัชชานังเทวานังสัทธังสุตวาพระมปโรหิตา
เทวาสัท
ธมนุสาเวสุงพระมปโรหิตานัง
เทวานังสัทธังสุตวา